คอยเป็นลาวก็เป็นลาวทันสมัยผ่านการเชียร์ในนางเพชรเป็ดแก้วแวววาวลาวรุ่นใหม่ มีวิสัยทัศน์เดือสาวที่ห้องหัวใจของเราดวงนี้เป็นสีอองตอง ลาวอินเตอร์พอเธออยากเอิ้นว่าเสียวถึงไอกินข้าวเหนียวลาบก้อยซอยแซ่แจวบองปลาแดกนัวทุกตัวผ่านการกลั่นกรอง ISO 9002รับรองมาตรฐานของลาว ลาวสันดีเป็นสีแห่งแดนอีสาน มีตำนานพินแค้นกับขานเรื่องราวไทยเมียนกันแต่ฉันพูดภาษาลาวอย่าดูหมิ่นกันเลยสาวเห็นว่าเจ้าเป็นคนแบงคอก ความอายไงดังหักก็เรื่องของมันไม่เป็นปอกหลอกกันมีจันยาบันอยู่ดอกลาวหากินมาทิ้งให้เงาสักงอกบ่หลอนปานในบกอกจังสีแหละนิสัยลาวลาว เอาพี่อ้วนสโลหน่อย ลาวสันดีเป็นสีแห่งแดนอีสาน มีตำนานพินแค้นขับขานเรื่องราวไทยเมียนกันแต่ฉันพูดภาษาลาวอย่าดูหมิ่นกันเลยสาวเห็นว่าเจ้าเป็นคนแบงคอก กลามอายไงดังหักก็เรื่องของมันไม่เป็นปอกหลอกกัน มีจัญญาบันอยู่ดอก ลาวหากินมาทิ้งให้เงาสักงอกพอหลอนปานในประกอบจังสีแหละนิสัยลาวลาว หมออุดมสะกดร้อยตามห้อยอาย เบาะแสคือจดหมายบิดาไทยเป็นคนส่ง ขั้นแม่นเป็นจเด็ดเขาก็ต้องบ่จงดำเนินการสั่งฟ้องหาทางป้องใส่ตาราง เขาต้องเป็นผู้มางอายกะสร้างหากทำผิด หมออุดมทวนคิดทบทวนกระบวนเบื้อง ยินเขาเถียงเขาท่าเสียหลีเจรจาเขาหักหนานักเลงหนุ่ม แบ่งเป็นแก่งเป็นกุ้มซุ้มหมูโจรผู้ไล่ก็คืออ้ายไฟโต ร้านอาหารเป็นแต่เพียงสำลูเปิดโจให้คนเห็นข้างในเป็นลังโจรหมู่คนบ่มีหู หมออุดมพ่อป่านนี้แนวอยู่บังเอิญหูได้ยินเรื่อง เขาต้องหาทางเสียงเขาเป็นสายสืบสอให้มันพอพบประเด็น นา ในที่สุด ผมอุดมก็ได้สืบข่าว หูว่าอาจจะได้หนีพัวพันในคดีนี้แน่นอน แต่ว่าเลี้ยงพัวพันนี่พัวพันแท้แน่นอนแต่ว่าเลี้ยงอายสิไป ฆ่าแล้วก็เฮ็ดท่ารุ่นปานนั้นผมอุดมเนี่ยยังบ่ทันได้เสือปานใด เป็นจังไดน้อซุมนั้นน้อ <laughs> จ้าปก
ครับ
โอ้ มาคือสาวธนาคารแท้
มาดบ่
อุ้ยมาดบาดเนาะ ตาแก้มแม่มาเป็นตาหอมแท้ <laughs> เป็นจังได๋เรื่องคดีนั้นไปสืบมา
สืบมาก็ได้ข่าวว่าชัดเจนเดี๋ยวจ้าเจนตามหลังมา
ชัดเจน จ้าจืนก็ไปสืบคือกัน เฮ้ย มาเฮ็ดคือไปลากของคนแท้
บ่แม่น ข่อยย่านมันนำข่อยมา
ผู้ใดนำ
ไอ้จะเด็ดแล้ว
เอ้า
ฮะหมวด
ได้คดีคืบหน้าจังไดเนี่ย
วิ่งจังสี่เลยไปพ่อไปฟังมันเว้ากัน มันเว้าเรื่องบัวตองพ่อมเว้าเรื่องทางบ้านโน่นสำล้านน้ำ เนสัตเลยบาทนี่
อาจจะเด็ดนั่น
ผมนี่ก็ไปอยู่น้ำมัน
มันแมนบ่
โอ้ยแม่นโมแมนเสียข่อยรอดเดี๋ยวนี้
เสีย
เว้าสู้ฟังแล้ว
บอกสุฟังเราต้องเสีย
บาดนี้ข่อยไปอยู่น้ำมันแม่นบ่ล่ะข่อยไปเป็นลูกน้องมันมันก็ยังสงสัยข่อยอยู่ข่อยก็ยังบ่บอกมันดอกว่าข่อยเป็นไผมันตั้งชื่อข่อยไม่ว่าเสียแต้วผู้นี้ดูนี่
ครับ โอเสียเต้ว
เสียแต้ว
โอเสียแต้ว ปาดคือเสียแต้ว
<laughs> แล้ว แล้วบัดนี้มันแยกหมู่แยกพวกแล้วเดี๋ยวนี้มันแบ่งพรรคแบ่งพวกมันกำลังสิไปส่งยาบ้า
มียาบ้า
อยู่ทั้งหน้ามันสิเปิดร้านอาหารอย่างงามเลย แล้วบริทั้งหลังน่ะมันกำลัง สิพากันไปปล้นมันเป็นห้างโจรคือห้างมดแดงเนี่ยเฮ็ดอุ้มปุ่มอยู่
โอ้ยเนาะ
แตกยัวยัว
จ้าจึง
อีหยัง
การที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นี่นะ
แม่น
ที่แม่นเขาหูว่าเขาผิดเต็มประตูแต่ว่าคันเขาบ่มีหลักฐานนี่
เออ
หลักฐานเขาบ่เพียงพอเขาก็จับเขาบ่ได้
แมน
ฉะนั้นเขาต้องเล่นบักจับแบบฆ่าหนังฆ่าเขา
แมนแมนแมนเขาขาอยู่ตัววังเว้นตัว
ไม่ยังล่ะ
ง่วแล้ว
เอาเกี่ยวกับยังกระมัว
เอาคือว่าฆ่าเขาสัน
มันบ่แม่นจังสันบ่แม่นจับมั่วจับคุ้ย
บอก
จับอะไรท่านเหตุการณ์นั้น
โอ้ยกะว่าแน่ เดี๋ยวนี้มันกำลังสิไปส่งยาบ้าอยู่คลองเตย ถ้าเฮาอย่าอยู่ซา
บ่
บุยน้ำขบวนโอ้น้ำมันยังก่อ
ฮะ
น้ำยังก่อเขาเอิ้น
น้ำยัง
นำกำลัง
เออน้ำกำลังอย่าเอากำลังไว้เด้อเอากำลังไปพร้อม
นำกำลังเข้าไปจับกุม
จ้าโปคือได้ย้อนเด้อมือ
โอ้ย
สั้นเขาต้องเฝ้าไปทราบว่าได้คือกัน
ไป ยาซามันสิหนีไปก่อน
อุดมกำจดหมายไว้ ความรู้สึกภายในจุดไฟแค้นฉันกอง เชิญฟังไปต่อใจเสียนมอนคอนกำลังทอดมอนิทาน อย่าฟอกกับตาบ้านให้ฟังก่อนตอนมันจบโตดาราสิมาคบบัดอวยลงลาย เติง ความสิเลยถึงมอง เสียงอีสานปีท้องเสียงอีสานปีท้องกำลังล่องหามองมวน พี่น้องอย่าเฝ้าด่วน ม่วนผู้สาวอย่าเฝ้าย้อนเมื่อบ้านก่อนพี่ชาย หมออุดมสิน้ำหาผู้ลายสิได้บอกให้รอฟังไผผู้ยังบ่ทันกลับให้เหตุใจเย็นไว้ เช่าคณะเสียงอีสาน ขอเสนอผลงานให้ติดตามไปให้ถึงที่ นิทานในเรื่องนี้สิลงพร บ่อนจังได้
ไปทอหมวดข่อยอยู่ยาก
ไป
ไปครับสุด
ตามคำขอ ตลกอกหักนะครับ ถ้าเชิญไปจัง
โศก
จังมันมวนเนาะสู่ หูบ่ว่าคอยสิตาม มามวนเอาหายยามคอยออกหน้าเวที หูบ่พวกเจ้า ผู้สาวของคอยเขาหนี ย้อนว่ามาเฮ็ดจังสี เขาเลยกล่าวคำอำลา ตลกห้องไห้ ในใจบ่มีไผ กล้ำกลืนฝืนเล่น ให้คนสนเส แต่คุณหากคอย เขาสั่งเขาปล่อยเขาได้ มีแฟนก็คือพี่พา เธอรับสภาพบ่ไหว น้ำตาตลกไหลตกใส่ไมโครโฟนพออยากสิโตนเวทีใครคอหักตา หัวเตอหัวเตอ เทโน ผู้พึ่งทั้งหลายหูบอว่าคอยสิตา หัวใจสลายแล้วหนอ ตลกอกหัก คนหาสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เหตุยังมีคนหัวลอย แต่ชีวิตจริงความหาคือทิ่มลงทอ จบการแสดงแล้วนอ ขอลงไปนั่งห้อง ไห้ ตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้เก่งบนเวที เหตุยังมีคนหัวโลก แต่ชีวิตจริงความหักคือทิ่มลงทอ จบการแสดงแล้วนอ ขอลงไปนั่งห้อง ไห้
แม่ยูจ้า เดี๋ยวสิมาใหม่แล้ว เดี๋ยวสิออกใหม่
นั่งฟังจักจันมันร้องน้ำตาน้องปวดใจเลือดทนยังบ่ายใจกังวล ยังบ่ายใจกังวลคิดถึงแต่คนละที่เคยพูดเคยจา นึกกลัวคนรักกันตัดสัมพันธ์ลืมสัญญาทิ้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกคราทิ้งเหี่ยวเปลี่ยวใจทุกครามันเหงาอุลาเบียงไกลอาวรณ์พึมชอบพึมพึมพี่อย่าลืมเทียงนาดอนอย่าลืมยอดผักติ๋วอ่อนอย่าลืมยอดผักติ๋วอ่อนอย่าลืมสาวดอนป่าดงพงไพร จากจันร้องน้องร้องไห้จากจันร้องน้องร้องไห้ไออยู่ใส่ละวอนพี่กับเตาหูบ่น้องผู้ใดปวดเราหนักหน้าดวงในได้อย่าไรใจห่วงคนนี้ได้อย่าไรใจห่วงคนนี้จะตามเสียมลงซีปล่อยอารมณ์ค้าง แฟนคงเมินมาคงเปลี่ยนเส้นทางเบื่อน้องคนรอพบใหม่จิตใจโคตรงอพบใหม่จิตใจโคตรงอไปยืนไปย้อนละคนที่มีเงินแฟนจะเป็นจ้าในบอกว่ารักน้องเหลือเกิน แม้แต่นั่งนอนยืนเดินว่ารักมาเริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่าทิ้งจะเอาที่ทิ้งกลัวไม่จริงกลัวลืมสัญญาในท้องแล้วอย่าลืมจริงกาในท้องแล้วอย่าลืมจริงกาก็ไหนบอกว่าจะรักน้องคนเดียว ปากหวานหวานคงบ่เปรี้ยวปากหวานหวานคงบ่เปรี้ยวหักแน่เดียวละคือน้องบ่พี่รอความหวังคิดถึงทุกวีนอนให้ทุกวันใจสะบั้นล้มทั้งหนาวเย็นใจสะบั้นล้มทั้งหนาวเย็นอย่าเสียนะคนงามโทรมายามเยี่ยมเสียงใจท่าแรงให้มอบซองเทียมใจท่าแรงให้มอบซองฟังเสียจากจันห้องลงให้นางควรแทบขาดมวนเลยพี่หัวใจแทบขาดมวนเลยพี่หัวใจย้อนที่ถึงคนไข้ช่างนางตอมพร้อมกุ้มนางกุมก็มาอับน้องนางกุมก็มาอับน้อง เป็นหมอลำทั้งหลายหล่น อย่าเฝ้าด้วนสับสนอย่าลงสนกระแส ข่าว เยาวชนสาวเบาตลอดลุงและป่าสถาไทยได้ด่วนโท จดหมายกองโจโกส่งไปโพสำนักงาน ไปลูกหลานผัดมาลำเพิ่นส่งนำไปบ้าน หลายฉบับหลายการเจ้าหน้าที่ประสานแยกไว้ให้เป็นส่วน จานาสองมาด่วนส่งไม่แพ้หรือลูกฝ่ายสลักไว้ไม่ใหญ่แล้ว หลายฉบับขีดแต้มถามข่าวทีมตลก ผู้อกหักอกเท อยู่จังใดเดนอ พองโทษถามโทษสอผู้ใดนอถึงยิงแน่ตายจากคนเท่าแม่ แพ้ไหมหรือลูกฝ่ายโดนทำลายเรื่องอีหยัง ขอบคุณเด้อ ผู้มีใจต่อตั้งยังเป็นห่วงทีมงาน เช่าคณะเสียงอีสานบ่มีไผเป็นหยังจังข่าวลือคือคนเว้า พี่น้องแฟนหมอลำอย่าได้เสียใจเศร้าให้เศร้าโศเรื่องบ่แม่น เช่าคณะเสียงอีสาน ยังเป็นปึกเป็นแผ่นพวกแฟนๆพี่น้องอย่าค้าข้องคุณใจ ซุ่มเจ้าภาพสถานผู้ติดค่าจ้างไว้หรือดูไม่งานหา ออกพรรษางานบุญหมู่คุณก็คงพอ อย่าสุโธมาสอสรุปก่อนสาน้อยมันจ่อเข้าใจง่าย ศิลปินเก่าใหม่สบายดีทุกทั่วหน้าขอลุงป่าอย่าวุ่นวาย กระแสข่าวเคยมี ถือว่าเป็นข่าวลายจากคนบ่หวังดี อคติความคิดต่ำซ้ำยามเยย ขันเอาเสยสาแล้วแนวดีสิขึ้นตอบกราบขอบคุณทุกทั่วหน้า ขอลุงป้า อยู่สบายโอ้ยหนอ โอ้ยหนอ แฟนแฟนหมอลำผู้งามเออ สบายดีพี่น้องน้อยรัชดาสื่อคอยผัวก็คือเสียหลี <laughs> มาอยู่กรุงเทพมีกิจการส่วนตัวเป็นของตัวเอง เปิดสวนอาหารและคาราโอเกะ ส่วนผัวของข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยก็สงสัยสงคุณอยู่เด้ บ่ฮู้ว่าเราไปมีกิจการอีหยังดีเดี๋ยวนี้ บ่รู้ว่าเราไปเปิดกิจการอีหยังอยู่หาลังเถื่อมาหาข่อยนี่ขนเงินขนทองไปพี่น้องเอ้ยเอาไปเทียละหลายๆหมื่นกะยาเล่าเถาะเฮ็ดอีหยังจักมือหนึ่งก็กะสิฮู้อยู่ดอก แต่ก็ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ข่อยยังสงสัยอยู่ บ้านข่อยหลังใหญ่นั้น ห้าลังมือมือกลุ่มวัยรุ่นเที่ยวเขาเที่ยวออกมือละหาคนหกคน บ่รู้ว่าพวกข่อยเฮ็ดธุรกิจอีหยังกับเขาบุนี่ กะยาเล่าเถาะปล่อยเล่าไปความสุขของเราข่อยก็คือเก่านั่นล่ะ มือนี่ข่อยก็สิเฮ็ดบัญชีคือเก่านั่นล่ะมันสวย ปุ๋ยเอ้ย
ขาคุณนาย
ขยะอยู่หลังบ้านหลายหลายเอามาถิ่มแน่จักหน่อยเพิ่นก็สิมาเก็บขยะแล้วเด้นี่
ค่ะ อุ้ยจะซื้อหยังมากินแน่คุณนายก็ได้
กะจังสั้นล่ะคนการคนงานกันหลายๆซะหรอ
อุ้ยบ้านเฮาคือหกแต่ค่ะคุณนายมือนี่
กวดกวดมันหก
ฟังนิทานมาถึงมอง ก้าวบนสาวบัวตองผู้บ้าใบเพอปวง บัดนี้นี่เลยลวง จากที่นอนบอนอย่างจากสีข้างวางจังใด ล้างเพื่อเป็นห่มใหม่ใต้ทอคอสะพานอย่างสมสารขอกิน ได้แต่ลิ้นน้ำตาย้อย ไผกะคอยตาจองมองเฮาเว้าไปทั่ว ขอเป็นผัวหยอกเย้ยตามแท้แต่สบาย ขอเขากินผัดแห้งหายเนื้อขอนใส่ไล่ตีโต จนได้หลบหนีตายพองผู้สายน้ำตือ ต้นโตดำคือมือมอมแมมน้ำบ่อาบทั้งเหม็นสาบกับพองนั่นแมงวันหุ่มยุมตอม หาลังเถือ ซุ่มขอท่านผัดไล่ซอมบ่ยอมแบ่งถังขยะ ญาติกันกินเซลสะซ้ำมาห่วงกลาง ขอสตางขอเขาขอเอาเมื่อสู้ยาง พ่อประทังสืบมือกันไว้บ่ให้ตาย จากแม่นดีและหายฉันโลดนายซาตา กรรมหรือเว้นน้ำพาจังคอยเป็นแนวนี้ โตบ่มีเฮือนห้องเอาวัดว่าอาศัยอยู่ คิดแล้วใจหดหู อนาคตข้างหน้า แนวผีบาสิซ้ำใด เออ นี่นอ
เรียบร้อยไปปุ๋ย กวาดเฮือนน่ะ เออ ปุ๋ยเอ้ย ปุ๋ย ปุ๋ยมาเบิ่งนี่
ไม่หยังค่ะคุณนาย
มานี่มานี่ ผู้ใดมาคุยขยะอยู่หน้าบ้านเฮา
หยังคะ อุ้ย คนพี่บาติคุณนาย
สิก็คืออยู่ได้แก่ว่าน่ะ
ไปไล่มันหนีบ่คะ
เดี๋ยวเบิ่งสะก่อน มันสิมีหยังอยู่ในถังขยะเนาะ
อุ้ย นี่มาเห็ดไปตะยานแท้ ผู้หนึ่งกวดผู้หนึ่งมาเตะสะเตะไส้ซะหน้าบ้านท่านคุณนาย
ปุ๋ย
แกล้งตำรวจดีบ่คะ
บ่ได้บ่ได้มานี่มานี่จ้าเพิ่มแกล้งความ ปุ๋ยเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งแน่เป็นตะลือโตนหายเนาะ คนเฮาเกิดมาเป็นอย่างจังคอยบ่คือกันเนาะฮึ เกว่าเอาจังซี่นี่บ่ปุ๋ย
เอาจังไหนคุณนาย
คือรู้โตนอีนางมันก็สิหาขอทานกินไปมือคุยขยะห้าละมือก็มีกินห้าละมือก็บ่มีกินเกว่าเอาซี่ดีบ่
เอาจังไหนคะ
ตั้งแต่หมาเฮาก็เลี้ยงไว้ดอก แกว่ารับอีนางนี่มาอยู่เฮือนเฮาบ่อยากให้แกไปหาละเหเล่ร่อนอยู่ในเมืองกรุงเทพย่านพวกขี้กาวมั้นเอาไปเฮ็ดแนวบ่ดี
โอ แม่นี่เลยล่ะคุณนาย เลี้ยงพี่บ้าทั้งเทียมันก็ได้บุญไปได้โตที่เนาะ
แมนอยู่ค่ะเที่ยแกอยู่น้ำเฮาไปถามเบิ่งปะ
นี่หนู หนู หยอง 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 มึงซื้อหยองบ่ เอามันคือบ่เว้าน้ำล่ะคุณนาย
บ่รู้ติมันแกเว้าบ่ได้ติ นาง ว่าจังไดลูกนาง สิอยู่บ้านน้ำเกบ่เกมีบ้านหลังใหญ่ๆมีข้าวให้กินมีน้ำให้อาบมีเสื้อผ้างามๆให้ใส่ ว่าจังได หนูบ่ต้องย่านเกดอก อยู่บ้านน้ำเกเนาะไอ้ปุ๋ยก็อยู่
ระวังนะเจ้เด้อ
ว่าจังไดฮือนาง
โอ้ย เอามันสิไปใส่ล่ะคุณนาย
จังว่านี่แหล้วไปถามมึงดูปุ๋ยเร็วๆเดี๋ยวแกสิหนีนี่จากก่อน
สิอยู่น้ำเจ้บ่ โอ้ อย่าเด้อ คุณนาย
หืม
มึงว่าหยังกูมึงว่ากูแขววองติ อย่าเด้อ
หนู อยู่บ้านน้ำเกณนะลูกอยู่กับไอ้ปุ๋ยนี่แหละอยู่เฮือนหลังใหญ่ๆงามๆอยู่บ่ ว่าจังไหน สิเอา
โอ๊ย
ปุ๋ยแลนน้ำดูหรอปุ๋ยเดี๋ยวรถสิเหยียบเด้
ไปแล้วคุณนาย
เฮ้ย จังสี่แหละชีวิตของคนเฮาพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดเขาอยากเป็นแบบนี้ดอก ในเมื่อดวงสิ้นซาตาวาสนาเหตุให้เป็นแบบนี้ก็ย่ามันเถาะ จังไหนก็สิน้ำเบิงน้ำแย่งมันอยู่ดอกอีนางคือลือโตนมันก็เว้าพอรู้เรื่องอยู่ข่อยก็สิเข้าไปเฮ็ดบัญชีคือเก่านั่นล่ะยังบ่ทันได้แล้วอยู่ ไม่จำเป็นต้องเห็นกันไม่สำคัญเมื่อเธอนั้นมีแฟนอยู่เลิกติดต่อกันสักวันแฟนเธอแอบรู้ ฉันมีงานอยู่จึงไม่จะเป็นเห็นกัน ไม่จำเป็นจะเห็นเลยอย่าเลยสองเราเริ่มมีสัมพันธ์ อย่าสงสารฉันเลยมากล้าโศกสันขอยอมทนกลั้นข้างเดียวเปลี่ยวเงาก็ ถ้าหาก พ่อปานมีน้ำเมื่อกัน พ่อปานมีน้ำเมื่อกัน มาตันเฮาไว้เศร้าอย่างเลียวเห็นทางแต่ไปบ่ได้ ใจทอบ่อยากปืนบ่ลับลื่นทางรักหากินขอนอนคิดผู้เดียวในมุมมันแสนยุ่งอย่าเห็นกันดีกว่าคันเห็นบ่ได้ใจน้องสิอ่อนเอ เห็น อย่าเห็นกันเลยพี่เอ๋ยอย่ามา ก็คนอย่างฉันไม่เคยห่วงหาให้สมน้ำหน้าชอบคนหลายใจ ฉันมันขี้เลไม่มีบุญไม่เหมือนแฟนคุณน่ารักใครต้องจำเป็นไหมที่เราจะเห็นกัน เลิกฝัน เลิกเจอ ไม่อยากเสนอหน้าเป็นแฟน ว่าเห็นเป็นปียังได้ ว่าเห็นเป็นปียังได้ อย่าไปหาน้องก็สร้างบอกไม่ก็รู้หัวใจบ่ว่าง บ่วางอีบ่วางบ่วางสำหรับเจ้าละแม่นพี่ชายาไอ้ยาก็อย่าสิตามมาตือวองซื่อๆแล้วน้องบ่อยากเห็นหน้าบ่มีเวลาสำหรับเจ้า สำหรับเจ้า